องค์กรภาคประชาชนและนักวิชาการร่วมแสดงความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญนะคะ โดยเบื้องต้นเห็นว่าบางส่วนยังไม่ครอบคลุมอุดมการณ์ของรัฐในระบอบประชาธิปไตย แต่เห็นด้วยที่ระบบการเลือกตั้งและการแก้ปัญหาคอร์รัปชันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เว็บไซต์ประชามติและรายการเวทีสาธารณะสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS เปิดวงเสวนาเพื่อแสดงความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นโดยมีสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ นักวิชาการ นักกิจกรรม และเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนเข้าร่วม ในช่วงต้นของการเสวนาตัวแทนองค์กรภาคประชาชน อย่างเช่นกลุ่มศึกษาข้อตกลงเขตการค้าเสรีภาคประชาชน หรือ เอฟ ที เอ Watch เครือข่ายด้านการคุ้มครองผู้บริโภค รวมถึงตัวแทนกลุ่มแรงงานและความหลากหลายทางเพศ ที่แสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนผู้ใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ เพื่อเคลื่อนไหวปกป้องสิทธิของประชาชน โดยเฉพาะในหมวดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าทั้งฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุเอาไว้ชัดเจนให้ประชาชนมีอำนาจตามหมวดนี้ แต่ร่างนี้กลับระบุให้เป็นหน้าที่ของรัฐ ซึ่งสะท้อนว่าเป็นการให้ความสำคัญกับความมั่นคงของรัฐ แต่ไม่ใช่ความมั่นคงของมนุษย์ รองศาสตราจารย์โคทมอาริยาระบุถึงจุดเด่นของร่างรัฐธรรมนูญนี้ว่ามีความกระชับและระบบเลือกตั้งที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ขณะเดียวกันข้อกังวลนี้อยู่ที่บททั่วไปในมาตรา สี่ และมาตรา ห้า ที่นายโคทมเห็นว่าไม่ครอบคลุมอุดมการณ์ของรัฐในระบอบประชาธิปไตย โดยมีข้อเสนอให้นำข้อความในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กลับมาใช้นะคะ ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะปรับแก้ตามข้อเสนอของประชาชนก่อนเปิดให้มีการทำประชามติค่ะ
อยากจะเสนอว่าใช้ตามมาตรา สี่ และ ห้า ของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ดีกว่า ซึ่งพูดถึงเรื่องของ สิทธิศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลนะครับ บุคคลที่ครอบคลุมกว้างขวางนะครับ ย่อมได้รับความคุ้มครอง และมาตรา ห้า นะครับ พูดถึงเรื่องปวงชนชาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะมี เหล่ากำเนิดนะครับ เพศ ก็ได้รับความคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญเสมอกัน
น่าจะเป็นทางที่อยากจะเลือก
เสรีสุบรรณภานนท์อดีตสภาปฏิรูปแห่งชาติระบุว่าการรับฟังความเห็นที่ผ่านมาเป็นประโยชน์ต่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ อย่างเช่นเวทีวันนี้แม้ว่าจะมีคนเข้าร่วมไม่มากนะคะ แต่ว่าก็มีความหลากหลาย หากนำไปใช้ในการปรับแก้ร่างก็จะทำให้ร่างรัฐธรรมนูญเป็นที่ยอมรับของประชาชนค่ะ